อันนี้คือ ข้าวเม่าคลุกนะคะ คือเราไปเห็นข้าวเม่าที่ ชาวบ้านเขา อัดสุญญากาศแล้วก็แช่ ช่องฟรีซไว้นะคะ พอดีเขาเอามาให้ชิมมันอร่อยมากเลย ความหอมของข้าวเม่าก็ยังเหมือนธรรมชาติทุกอย่างนะคะ เราก็เลยซื้อมา 1 กิโลนะคะ แล้วก็เอามาให้ เชฟประจำตัวเรานะคะ ทำข้าวเม่าคลุกให้ทานนะคะ นี่ค่ะหน้าตาที่ออกมานะคะ ไม่น่าจะเป็นข้าวเม่าคลุกนะคะ มันจะเป็นสเต็กเลยนะคะ สเต็กที่ทำจากข้าวเม่านะคะ ใครไม่เคยชิมลองมาชิมกันค่ะ อันนี้ดูเลย ความแข็งไม่ต้องพูดถึงนะคะ แต่ความอร่อยมันก็ยังอร่อยอยู่นะคะ แต่ความแข็งก็คือ มันเป็นสเต็กเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทานให้ดูนะคะ ทานกันนะคะ ไม่มีใครจับกล้องให้ เนี่ย มันต้องใช้มีดนะคะ นี่เลย ไม่สามารถที่จะใช้ ช้อนตักได้ มันต้องแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยใช้มีด เป็นสเต็กข้าวเม่าไปเลยนะคะ ความเหนียว แล้วก็ความแข็งนะคะ ไม่ต้อง ขนาดเราใช้มีด <laughs> ขนาดใช้มีดนะคะ เนี่ย คือ เนี่ยต้องใช้มีด ปกติเชฟเขาไม่ค่อยพลาดอะไรทุกอย่างนะคะ รอบนี้ก็น่าจะ เห็นบอกว่าเปิด YouTube ทำนะคะ สงสัยต้องหาคนช่วยหลายคนนะคะทาน ถึงจะหมด เนี่ย มันคือสเต็ก ข้าวเม่านะคะ อร่อย เราใส่น้ำมะพร้าวอ่อนลงไปก็ อันนี้ใส่ เนื้อมะพร้าวนะคะ แล้วก็เติมน้ำ มะพร้าวอ่อนด้วย รู้ใครจะกินมั่ง ความอร่อยอร่อยมากนะคะ ถ้าตัดเรื่อง ความเหนียวแล้วก็แข็งออกไปนะคะ ความเหนียวหนืด ช่างหอมข้าวเม่าแล้วก็หอม เนื้อมะพร้าว เนื้อมะพร้าว ที่ไม่แก่จนเกินไป ชิ้นแรกหมดไปแล้ว มาทำชิ้นที่สองต่อ คำ ความเหนียวหนืด ความแข็ง ต้องตัดชิ้นเล็กๆ สเต็กข้าวเม่า ใครอยากชิมรสชาติความแข็งและก็ความเหนียวนุ่มนะ ลองทำดูนะคะ นำข้าวเม่าไปนึ่ง นำข้าวเม่าไปนึ่ง ให้สุกอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็เอามาคลุกกับน้ำตาล น้ำมะพร้าว แล้วก็ เนื้อมะพร้าวนะคะ คุณจะได้สเต็กข้าวเม่าที่มีความ เหนียว แข็ง นุ่มลึกนะคะ ใครฟันไม่ดี อย่าคิดว่าจะสามารถทานได้นะคะ ต้องฟันต้องดีจริงๆ ขนาดเนื้อสเต็กไม่น่าจะแข็งเท่า สเต็กข้าวเม่านะคะ ความอร่อย เหนียว หนึบมาก แต่พอเราเอาน้ำมะพร้าวก็ ความแข็งดีขึ้นนะ เอาน้ำมะพร้าวใส่ แล้วก็หอมน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวน้ำหอม ถ้าใครอยากลอกเลียนแบบ ลองทำนะคะ เราไม่สงวนลิขสิทธิ์ ข้อเตือนคือใครถ้าใครฟันไม่ดีจริงนะ ห้ามรับประทานนะคะ ที่ทานเพราะความชอบจริงๆนะคะ แช่น้ำมะพร้าวอ่อนไว้ นิดนึง ความแข็งลดลง อร่อยมาก อีกสักนิดนึง คิดดู สเต็กข้าวเม่า ต้องตัดพอดีคำ แล้วก็ แช่น้ำมะพร้าวอ่อน โอ้โห คิดดู ตัดพอดีคำ จะทิ้งก็เสียดายเนาะ คนทำคนปลูกกว่าจะได้ แล้วช่วงนี้ไม่ใช่จะหาทานง่ายๆ ข้าวเม่าแท้ นี่น้ำ มะพร้าว น้ำมะพร้าวแช่ไว้ น้ำมะพร้าวช่วยได้ เพิ่มความนิ่มลงมาอีกนิดนึง ลองทำชิมดูนะคะ สเต็กข้าวเม่า อร่อยค่ะ